สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้พี่ปูจะมารีวิวการรายงานตัวเข้ารับการฝึกอบรมและการทำสัญญาค้ำประกันกัน ตัวอย่างที่จะทำให้ดูนะคะเป็นของภาค 6 ไปดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง หลังจากที่ได้มีการประกาศรายชื่อตัวจริงและตัวสำรองแล้วนะคะ ในทางภาค 6 ค่ะจะให้น้องๆมาทำสัญญารับทุนและสัญญาค้ำประกัน 2 วันด้วยกันนะคะ ก็คือ 27 และ 28 ตามลำดับว่าใครได้ลำดับที่เท่าไหร่ก็มาตามกำหนดการที่เขา เขียนไว้เลยนะ ใครที่จะต้องมานะคะ ก็จะต้องไปที่ ชั้นล่างอาคารเรียนรวมนะคะ เป็นอาคารเรียนที่ใหญ่ที่สุดในศูนย์ฝึกแล้วนะ การแต่งตัวค่ะก็จะเป็นชุดสุภาพ เสื้อเชิ้ต แขนยาวสีขาวกางเกง ผ้าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นรองเท้าหุ้มส้น หรือว่าเขาเรียกคัชชูนะสีดำนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะ และถ้าคนไหนนะคะไม่มารายงานตัวก็ถือว่าสละสิทธิ์ ก็เดี๋ยวจะมีการเรียกคนที่ได้สำรองขึ้นมาแทนทันทีเลยนะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกก็คือแบบฟอร์มของนสต.1 3 ฉบับนะคะ แล้วก็แบบฟอร์มนสต.2 อีก 3 ฉบับ ของนสต.1 จะเป็นสัญญาการรับทุนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็คือตัวน้องนะคะ และนสต.2 อันนี้จะเป็นสัญญาค้ำประกันเป็นของผู้ค้ำอีก 3 ฉบับ ทั้ง 2 อย่างนี้จะมีการติด อากรสแตมป์ด้วยนะคะ ฉบับละ 10 บาท อาจจะรวมกี่บาทแล้วก็มาติดก็ได้ให้ครบ 10 บาท หรือเกินไปก็ได้นะคะ อย่างที่2ค่ะ ต้องหาบุคคลค้ำประกันก็คือเป็นพ่อหรือแม่ แต่ถ้าใครไม่มีพ่อแม่ ก็อาจจะเป็นพี่น้องก็ได้ แต่ต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ร่วมบิดาหรือมารดาก็ได้ ถ้าเป็นกรณีนี้ก็จะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่หรือพี่น้อง ก็อาจจะให้บุคคลอื่นก็ได้ค่ะ แต่ต้องมีการแสดงหลักทรัพย์ด้วยนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆ ก็อาจจะอยู่ที่ ในการพิจารณาความสามารถการใช้หนี้ แทนการแสดงหลักทรัพย์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ จะต้องได้รับความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมก่อนที่จะทำสัญญานะคะ อย่างที่3ค่ะ ใบแจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านเดิม พี่ปูได้ทำไว้แล้วนะคะ เป็นทร6เนาะ 4ค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมมา ในวันนั้น 1. แบบฟอร์มนะคะ ตามที่บอกไปแล้วก็คือนสต.1 และนสต.2 อย่างละ 3 ฉบับนะคะ เขียนให้ครบถ้วน ยกเว้นตรงที่ลงชื่อนะคะ ค่อยมาลงที่หน้ากรรมการในการรับสัญญา 2 ค่ะ บัตรประจำตัวสอบและบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ พร้อมสำเนา 7 ชุดด้วยกัน มีสำเนาทะเบียนบ้านเดิมนะคะ ก่อนที่เราย้าย พร้อมสำเนา 7 ชุดค่ะ ใบแจ้งย้ายที่อยู่ทร6นะคะ ทั้ง2ฉบับและมีการถ่ายเอกสารอีก 3 ชุดนะ อากรสแตมป์ค่ะ เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะคะ ก็คือ ทั้ง 6 ฉบับเนาะ ที่นสต.1 3 ฉบับ แล้วก็นสต.2 3 ฉบับ แต่ละฉบับจะต้องมีอากรสแตมป์10 บาทนะคะ หรือว่ามากกว่าก็ได้นะคะ รวมกันนะ ต่อไปจะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ให้เตรียมมาประมาณ 27,000 บาทค่ะ มาในส่วนของผู้ค้ำกันบ้างนะคะ ใช้เป็น บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็พร้อมสำเนา 3 ฉบับค่ะ มีทะเบียนบ้านตัวจริงและสำเนา 3 ฉบับ ส่วนผู้ค้ำคนไหนนะคะ ที่จดทะเบียนสมรสก็ต้องมีหนังสือแสดงความยินยอมจากคู่สมรส พร้อมเอกสารของคู่สมรสมาด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนก็ไม่ต้องมีในส่วนนี้ค่ะ ในข้อที่ 5 นะคะ จะมีการวัดตัวเพื่อตัดเครื่องแบบรองเท้าและหมวกในวัน ที่น้องมารายงานตัวด้วยนะคะ อย่างสุดท้ายนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เกณฑ์ทหารนะคะ ก็ต้องนำ ใบสำคัญนะคะสด9ตัวจริง แล้วก็สำเนาอีก 3 ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านตามภูมิลำเนาของทหารนะ พร้อมกับสำเนา 3 ฉบับค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ พร้อมสำเนา 3 ฉบับ และวุฒิการศึกษานะคะ ต้องเป็นวุฒิม.6 หรือปวช.เท่านั้นนะ พร้อมสำเนาอีก 4 ฉบับนะคะ มาถึงขั้นตอนการเตรียมเอกสารจริงแล้วนะคะ อย่างแรกที่บอกไว้นะคะ ก็คือนสต.1 นะคะ ต้องติดอากรสแตมป์ด้วยนะคะ จำนวน 3 ฉบับ ฉบับละ 10 บาทเกินได้นะคะ แต่ขาดไม่ได้เนาะ เขียนข้อมูลให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เหลือแค่ลงลายมือชื่ออย่างเดียวนะคะ ที่จะต้องไปลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่เนาะ อย่างอื่นก็เตรียมไปให้พร้อมค่ะ อันต่อไปนะคะก็เป็นสัญญาค้ำประกันนะคะ นสต.2 นะ จำนวน 3 ฉบับ เช่นเดียวกันค่ะ และเราก็ต้องติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ในแต่ละฉบับก็ต้องให้ เกิน 10 บาทนะ หรือว่า 10 บาทพอดีก็ได้นะคะ เหลือแค่ ลงลายมือชื่อค่อยไปลงลายมือที่หน้าเจ้าหน้าที่ค่ะ ต่อไปก็เป็นบัตรประจำตัวสอบนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะคะ พร้อมสำเนา 7 ชุดด้วยกันนะ มีทะเบียนบ้านด้วยนะคะ พร้อมสำเนาอีก 7 ชุดด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปย้ายที่อยู่นะตัวนั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นใบแจ้งย้ายที่อยู่นะคะ หรือว่าทร6ทั้ง2ฉบับ และถ่ายเอกสารด้วยนะคะ อีก 3 ชุดด้วยกันค่ะ และส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็เงินนะที่เขาเขียนมาไว้นะคะ ของภาค 6 จะอยู่ที่ ประมาณ 27,000 บาทค่ะ เราก็อันนี้จะเป็นเอกสารของตัวเราเองนะคะ เดี๋ยวยังมีของผู้ค้ำอีกนะคะ เมื่อเตรียมเอกสารครบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ไปรายงานตัวและทำสัญญากันได้เลยค่ะ พอถึงวันนัดทำสัญญาและรายงานตัวค่ะ เอกสารต่างๆที่เราเตรียมไว้นะก็ แนบมาให้เรียบร้อยอย่าขาดตกหล่นเลยนะคะ ในวันที่มาค่ะ ทางศูนย์ฝึกนะคะ ของภาค 6 ไม่อนุญาตให้นำรถไปจอดภายในบริเวณศูนย์ฝึก เขาให้จอดได้ฝั่งตรงข้ามนะคะ คือที่บริเวณโลตัส เราก็ไปจอดรถที่โลตัสนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานลอยอันนี้มา พอมาถึงแล้วนะคะ เขาจะให้แยกระหว่างนสต.นะคะ กับผู้ปกครองเนาะ น้องๆนะคะ ก็จะต้องไปยื่นเอกสารเพิ่มเติมไว้นะ กับลำดับที่เราสอบได้ หลังจากนั้นก็นั่งรอในเต็นท์นะคะ เพื่อเรียกจะทำสัญญา แล้วก็อธิบายรายละเอียดต่อไป เมื่อเข้าภายในอาคารแล้วนะคะ ก็จะมีโต๊ะเพื่อให้ทำสัญญานะคะ หลังจากที่เราทำสัญญาเสร็จแล้วก็จะมีการเข้าแถวเพื่อจ่ายเงินนะคะ แยกรายละเอียดดังนี้นะ ก็คือจะมีการเป็นประกันของหลวงนะคะ 500 บาท จะได้คืนหลังจากที่ฝึกเสร็จค่ะ มีการทำประกันอุบัติเหตุนะคะ 1,500 บาท บังคับทำทุกคนนะคะ จะเริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ และมีค่าเครื่องแต่งกายทั้งหมด 24,410 บาท การเปิดบัญชีนะคะ จะมีสมุดบัญชีกับ ATM อันนี้ฟรีนะคะ ไม่ได้จ่ายตังค์ ก็รวมเงินทั้งหมดเลยนะคะ ที่จ่ายจริงๆก็คือ 26,410 บาทค่ะ ที่เขาแจ้งมา 27,000 ก็มีทอนนะคะ หลังจากชำระเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการไปต่อแถวเปิดบัญชีธนาคารนะคะ และมีการสแกน QR Code เพื่อกรอกประวัติส่วนตัวของน้องๆนักเรียนนายสิบตำรวจ หลังจากนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ใครที่มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย ใครที่ยังไม่ได้ไปต่อก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ